Good morning ครับ Happy 2022 2022 แล้วนะครับ ไม่น่าเชื่อนะ 22 ปีแล้วจากปี 2000 นะ ผมจำได้ดีเลยปี 2000 ผมอยู่ที่ไหนนะ เวลานี้มันไปเร็วจริงๆนะ แป๊บเดียวก็ 2022 แล้วนะครับ ทุกคนก็อย่าคิดว่าแก่ขึ้นเลยนะ คิดว่าฉลาดขึ้นดีกว่านะครับ ประสบการณ์ที่เราได้นะครับ จากปี 2021 นะ จะเป็นเรื่องโควิด เรื่องรัฐบาล เรื่องเศรษฐกิจ เรื่องการเมือง เรื่องอะไรก็ได้เนี่ย เราจะเครียด เราจะบ่น เราจะคิดไงก็ได้นะ แต่อย่าลืมนะครับ ท่านได้ตื่นเช้าขึ้นมาวันนี้นะครับ แล้วก็ท่านได้รอดหมดเลยนะ สิ่งที่ท่านเครียดเอาไว้ว่าประเทศไทยจะเป็นยังไง ชีวิตของท่านจะเป็นยังไง ครอบครัวของท่านจะเป็นยังไง ประเทศไทยจะเป็นยังไง นะ ปี 2021 นะ โควิด เดลต้า OMICRON สุดท้ายแล้วเป็นไงครับ ท่านก็ตื่นขึ้นมาได้นะครับ เพื่อจะมา enjoy ผมจะออกมาสู้นะ มา enjoy ปี 2022 กันดีกว่า ปีเสือนะครับ ปีนี้นะ ก็หวังว่าเสือตัวนี้จะเป็นเสือที่เป็นเพื่อนคุณนะ แล้วคุณเองก็จะกลายเป็นเสือนะครับ ที่จะออกไปผจญภัยกับโอกาสที่กำลังจะมาให้กับชีวิตคุณ เราเริ่มปีใหม่นะ เรามองอะไรลบก็ได้นะ แต่ผมจะแนะนำนะครับ เรามองทุกอย่างบวกหมดนะ ว่ามันคือปีใหม่นะ แปลว่าคุณใหม่นะ อะไรที่มันเป็นขยะที่มันเกิดขึ้นจากปี 2021 นะ เมื่อวานพระเจ้าก็ให้เราเนี่ยทิ้งลงไปในถังขยะหมดเลยนะ แล้วให้เราเริ่มใหม่นะครับ ก็อยากให้กำลังใจกับทุกท่านนะครับ ผมมองประเทศไทยหรือโลกเราเป็นไงปี 2022 อันแรกนะครับ ผมมองบวกมากนะ ไม่รู้ทำไม ผมตื่นเช้าขึ้นมาหรือเมื่อคืนเนี่ย ผมมองอะไรบวกไปหมดเลย ว่าปี 2022 นี้ต้องเป็นปีที่ดีมากสำหรับชาวโลกนะครับ แล้วก็สำหรับชีวิตผมแล้วก็ชีวิตคุณ 1 เรื่องโควิด 2 ปีที่เราเข้าไปอยู่ในถ้ำอันมืดของโควิดนะ ปิดประเทศกัน กลัวเรื่องตายกัน โรงพยาบาลไม่มีเตียงนะครับ แต่ 2 ปีแล้วเนี่ย ผมว่าทุกคนเนี่ยก็ได้บทเรียนจากการที่ต้องอยู่กับโควิดนะ ใส่หน้ากากนะครับ ล้างมือ social distance ฉีดวัคซีนนะครับ ไปตรวจสอบ ATK เสียอาทิตย์ละครั้ง เมื่อคืนผมก็ไปตรวจ ATK มานะ เพื่ออะไร เพื่อความสบายใจของผมนะครับ วัคซีนเราก็ฉีดเข้าไปกันมากกว่า100 ล้านโดสแล้วเมืองไทยนะ ในโลกนี้ก็ฉีดกันเยอะมากนะครับ OMICRON ก็ชัดเจน ว่าเป็นโควิดที่ติดง่ายแต่ตายยากไม่สบายยากก็เพราะอะไรเพราะว่าเรารู้วิธีที่จะอยู่กับมัน เรามีวัคซีนในร่างกายแล้ว เราจะอยู่ในความกลัวต่อไปก็ได้แล้วเราจะอยู่ในความเข้าใจ ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นปี 2021 เนี่ย คุณรอด ก็ถึงเวลาแล้วที่คุณจะดีขึ้น เมื่อวานผมก็ได้โอกาสนะไปนั่งคุยกับท่านรัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยวนะ คุยกันนานนะก็คุยกันเรื่องประเทศไทยปีหน้าเนี่ยแหละ ปีเนี้ย นะครับผมกับท่านก็เห็นเหมือนกันนะว่ามันถึงเวลาแล้วที่คนไทยเราประเทศไทยเราต้อง เดินข้ามฝาผนัง ความกลัว ความลำบากนะครับ กับเรื่องโควิดไปได้สักที ผมมาภูเก็ตคราวนี้นะผมก็ตกใจนะว่าเห็นนักท่องเที่ยวกลับมากันเยอะ มากกว่าที่คิดเยอะก็ ดีใจให้คนภูเก็ตนะเดี๋ยวเราจะไปดีใจให้คนกรุงเทพคนเชียงใหม่คนสมุยคุณสุราษฎร์คุณอุดรคุณนคร นะครับ ทุกคน เพราะผมเชื่อว่าปี 2022 เนี่ยเรื่องโควิดจะจางลงไปเยอะ โรคมันจะไม่หายไปนะอันนี้ต้องเข้าใจผิดนะครับโควิดก็จะอยู่กับเรานะ แต่ก็บอกที่อย่างนะครับมนุษย์เราเนี่ยเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ คุณคือสิ่งที่มหัศจรรย์ เรารอดจากปัญหาได้ทุกอย่างนะครับแน่นอนจะมีความเครียดความตึงความเป็นห่วงไปไหมปี 2022 มี แต่คุณจะเครียดคุณจะตึงคุณจะอะไรก็ได้นะขอให้คุณจำไว้อย่างเดียว ทุกปัญหาที่คุณเจอในปี 2021 คุณแก้มันได้นะ คุณแก้มันได้ ปัญหามีไว้ให้แก้ครับไม่ได้มีไว้ให้กลุ้ม ทีละนิดทีละหน่อย จิตใจบวกเอาไว้ก่อน เรื่องเศรษฐกิจของประเทศไทยปี 2022 นะครับผมมองว่ามีแต่ดีนะ การอั้นนะครับในการใช้จ่ายก็จะมีเยอะงั้นเงินหมุนเวียนในประเทศก็น่าจะมีมากขึ้น โลกเราก็เริ่มกลับไปสู่ภาวะเศรษฐกิจเหมือนเดิมแล้ว แน่นอนสิ่งที่อันตรายมีไหมมี ผมเป็นห่วงเรื่องน้ำมัน อันนี้ไม่ต้องโทษใครนะมันเป็น ภาวะของ supply and demand นะครับ ราคาน้ำมันเนี่ยต้องระวังหน่อยน่าจะสูงขึ้นอีกสักพักหนึ่ง รัฐบาลก็ต้องระมัดระวังแล้วก็มีมาตรการที่จะดูแล ประชาชนนะครับในยามที่น้ำมันจะสูงขึ้น มันคงเป็นไปไม่ได้หรอกครับว่าภายใน 6 เดือนหรือ 7 เดือนเนี่ยราคาน้ำมันจะลดลง เพราะประเทศโอเปกเนี่ยนะครับเขาก็ต้องพยายาม เก็งกำไรจากการที่เขาขาดทุนมา 2 ปีแล้ว งั้นน้ำมันเนี่ยผมเชื่อว่าจะขึ้น นะครับ อีกสิ่งที่ผมเป็นห่วงนะก็คือเรื่องคริปโต คริปโตนี่ก็ร้อนมา หลายปีแล้ว ก็น่าเป็นห่วงเพราะตอนนี้ก็มี นักลงทุนหลายคน ที่เห็นความร้อนของคริปโตของ NFT ของอย่างนี้ก็เข้ามาเล่นกัน โดยตอนนี้คนที่เข้ามาเล่นเนี่ยก็เป็นคนธรรมดาแล้วที่อยากเก็งกำไร เวลาอะไรที่มันร้อนเกินไปหรือมันเก็งกำไรเกินไปเนี่ยผมก็เป็นห่วงไม่ได้ว่า น่าจะมีช่วงนะครับราวๆ Q2 เนี่ย ที่คริปโตหรือ NFT เนี่ยน่าจะ เดี้ยงอย่างสูง ตลาดหลักทรัพย์เมืองไทยเลยผมเชื่อว่าต้นปีนี้น่าจะดีนะน่าจะร้อนมาก นะครับ แล้วก็ไป ดีจนกว่า Q2 เลยแล้วเราก็มาดูกันว่า ผลประกอบการของบริษัท Q1 กับ Q2 หลังจากเศรษฐกิจได้ฟื้นแล้วจะเป็นยังไง ถ้าออกมาดีอย่างที่คิด Q3 Q4 ผมว่าปีนี้เป็นปีของตลาดหลักทรัพย์เลย ก็ฝากรัฐบาลอย่างนะครับฝากจริงๆครับฝาก ผมรู้รัฐบาลต้องการได้เงินนะครับจากภาษีนะ แต่การที่จะตัดสินใจนะครับหักภาษีจากการคนเล่นหุ้นเนี่ย นะครับจะทำให้ตลาดหลักทรัพย์เราซบเซาอย่างสูงเลย นะครับอย่าทำเลยดีกว่าเพราะว่ามันเป็นการเกินหมุนเวียนที่ดีของประเทศชาตินะครับ เราเป็นตลาดอันหนึ่งในโลกนี้เลยที่ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าภาษี capital gain ไม่จำเป็นต้องมีครับไปหาเงินวิธีอื่นได้นะครับปล่อยให้ตลาดหลักทรัพย์นะครับ เติบโต ไปอย่างที่มันควรจะเติบโตดีกว่านะครับ เรื่องรัฐบาลเองเรื่องการเมืองผมก็เชื่อจะเงียบนะครับ ไปจนกว่าหลังจากเอเปกอย่าลืมนะครับประเทศไทยปีนี้นะครับเราเป็น เจ้าภาพนะครับประชุมผู้นำโลกนะครับเอเปก ก็จะมีผู้นำจากอเมริการัสเซียจีนนะครับทั่วโลกเลยที่อยู่ในเอเชีย มาเยี่ยมยามเมืองไทยนะครับ ก็ผมเชื่อว่าคงไม่มีอะไรเกิดขึ้น จะเป็นเลือกตั้งหรือจะเป็นการเปลี่ยนแปลงหรือจะล้มสภา จนกว่าเอเปกจะจบไปเพราะผมเชื่อว่าท่านประยุทธ์จันทร์โอชาก็คงไม่ เสี่ยงในการที่จะให้งาน ผู้นำระดับโลกนะครับ มาเยี่ยมสู่ประเทศไทย เราก็มีปัญหานะครับแต่หลังจากนั้นแล้วล่ะครับเป็นไปได้ว่าน่าจะมี การยุบสภาการเตรียมตัวเลือกตั้งนะครับรัฐบาลกลาง นะครับแล้วก็เข้าไปสู่นะครับการเลือกตั้งผู้ว่ากทม งั้นปีนี้เป็นปีเลือกตั้งครับเป็นปีเลือกตั้งนะก็ ถ้าเราบ่นเรื่องนักการเมืองเราบ่นเรื่อง ระบบไม่ดีระบบเรื่องประชาธิปไตย ผมก็แนะนำอย่างเดียวครับออกไปใช้สิทธิ์ของตัวเอง นะครับแล้วก็ถ้าเราเป็นห่วงเรื่อง250สวอยู่ ก็พยายามเลือกพรรคใดพรรคหนึ่งให้เขามีเสียงหรือร่วมรัฐบาลกันได้ นะครับเพื่อจะได้สู้กับ250สว คนนี้นะครับหรือพวกนี้นะครับ เรื่องเศรษฐกิจก็อย่างที่บอกนะครับ ผมเชื่อว่าจะดีผมเชื่อว่าจะดีผมตื่นเต้นมากเรื่องเศรษฐกิจนะ เรื่องกัญชากัญชงกระท่อมที่ผมทำธุรกิจนี้อยู่นะผมก็เชื่อว่าต้องคืบหน้าไปเยอะนะ ก็ฝากอย.หน่อยนะ ช่วยกรุณาให้เป็นพืชเศรษฐกิจอย่างแท้จริง ฝากภูมิใจไทยฝากท่านรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ถึงเวลาแล้วนะที่ความสัญญาทุกอย่าง ที่บอกว่าสมุนไพรไทย จะเป็นสิ่งที่ชูเพื่อสู่ชาวโลกนะครับให้มันเป็นจริงเสีย นะครับ สำหรับเรื่องอื่นๆเหรอผมก็อดเป็นห่วงไม่ได้นะสองสามเรื่องที่ติดใจอยู่นะ ก็ขอมาพูดตรงนี้ก็แล้วกัน ฝากพวกที่อยากทำมาหากินนะหรือฉวยโอกาสนะครับ กับ พระสององค์หรือทิศนะครับสมปองกับเทวาตอนนี้นะ ผมเห็นด้วยว่าเขาต้องทำมาหากินเขาสึกออกมาแล้วนะ แต่ก็ฝากหน่อยนะครับพวกที่อยาก เอาเปรียบเขาทำมาหากินกับเขา หรือโปรโมทเขาเนี่ย นะครับเขาเป็นพระมานานนะเขาอาจจะไม่ ชินกับ การเสือสิงกระทิงแรดหรือเขี้ยวของการทำธุรกิจ นะครับช่วยดูแลเขาอย่างดีหน่อยไม่ใช่แต่เอาแต่ผลประโยชน์ของเขาแล้วทำให้การที่เขาอุตส่าห์บวชมาเป็นหลายปี บทเรียนที่เขาได้จากการเป็นพระที่เขายังมาสอนประชาชนได้ ถึงจะไม่ห่มผ้าเหลืองแล้วเนี่ย ก็ให้เขามันเสียอย่างมันเสื่อมเลยครับทำอะไรเนี่ย นะครับผมเชื่อว่าสังคมยังต้องการความสั่งสอนจากพระสององค์นี้เยอะหรือทิดสองคนนี้เยอะ งั้นฝากอย่างนะครับ ทั้งพระสองคนเนี่ยนะอย่าไปหลงเชื่อ นะพวกเสือสิงกระทิงแรดทั้งหลาย ที่อยากเพียงแต่ทำมาหากินกับคุณ ฝากให้น้องพิมรี่พายนะ ผมยังเชื่อว่าพิมรี่พายเป็นผู้หญิงที่เก่งมากนะ แต่ถ้าฝากได้เนี่ยก็ระมัดระวังหน่อยนะครับน้องเพราะตอนนี้พี่ก็เชื่อว่า รัฐบาลหรือคนหลายคนก็ ตั้งเป้าไว้หลังน้องเลย นะครับก็ระมัดระวังหน่อยเพราะประเทศไทยเนี่ย เราก็รู้กันอยู่ดีนะเราจะชูให้คนสูง แต่ถึงเวลาแล้วเนี่ย ถ้าจะหล่นขึ้นมาเนี่ยเราเหยียบกระทืบติดดินเลยนะอันนี้เป็นนิสัยเสียของคนไทยนะ ก็ไม่อยากเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นกับพิมรี่พายนะ ก็ฝากน้องอย่างนะครับน้องเป็นไอดอลนะเป็นเน็ตไอดอลให้กับสังคมให้กับเด็กเยาวชนรุ่นใหม่เยอะ ถ้าเป็นไปได้นะพี่ไม่รู้จักน้องนะ แต่ก็เป็นแฟนคลับคนหนึ่งอยากให้น้องหยาบคายน้อยลง นะครับพูดอะไร ให้ไม่จำเป็นต้องมีความอะไรอะ ความแย่นะ ใช้คำที่มัน ไม่เหมาะสมกับสังคมสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะน้องเป็นคนเก่งนะครับ เรื่องอื่นๆที่ดังเหลือในประเทศไทยปีหน้านะครับก็ ผมไม่ได้เป็นหมอดูนะผมก็เป็นหมอเดาเหมือนทุกคนนะ แต่ผมมองประเทศไทยจะดีจริงผมมองประเทศไทยจะดีจริง ถามว่าแล้วท่านประยุทธ์จะหายไปไหนไหมปีหน้าไม่หายครับ ก็ยังอยู่กับเราอะนะ ก็อดฝากท่านประยุทธ์ ไม่ได้ไว้อย่างหนึ่งนะ นี่ขึ้นปีที่8กับท่านแล้วนะครับ ผมว่าท่านยัง มีจิตใจ ที่บริสุทธิ์ให้กับคนไทยอยู่ นะทุกคนมันเริ่มใหม่ทำใหม่เปลี่ยนใหม่ได้ เพื่อจะให้สู่นะครับความ สัญญาตั้งแต่ตอนแรกเอาไว้คือนำความสุขความรอยยิ้มกลับมาให้คนไทย นะครับปี 2022 เป็นปีทองของท่านนะ ว่าท่านจะถูกทรงจำในประวัติศาสตร์ได้ยังไง เป็นคนที่เป็นผู้นำที่ดี นะครับเปลี่ยนตัวได้นะครับ หรือจะเป็นผู้นำที่จะไม่มีประเทศอยู่ ก็ต้องตัดสินใจตรงนี้เหมือนกันนะครับท่านประยุทธ์ครับ เรื่องโลกนะครับ อันนี้ก็อดเป็นห่วงไม่ได้ถ้าจะมีปัญหาอะไรเนี่ยก็จะมีปัญหา ทางโลกเราเนี่ยนะ จะเป็นรัสเซียบุกยูเครน เมืองจีนกับอเมริการบกันจริง อันนี้ก็ต้องมาดูหลังจากโอลิมปิกที่เมืองจีนนะครับเดือนหน้านะ ว่าเมืองจีนจะออกมาจากการจัดโอลิมปิกยังไง เขาจะภูมิใจไหมหรือ เขาจะคิดว่าเขาโดนกลั่นแกล้งนะครับในการที่จัดโอลิมปิก เราก็ยิ่งทำให้จีนเนี่ยออกไปกลางขึ้น นะครับก็ต้องดูอันนี้ก็น่าอันตราย นะครับสงครามที่เกิดขึ้นนะครับในตะวันออกกลางก็ยังไม่จบนะครับอันนี้ก็น่าเป็นห่วงหน่อย แต่สำคัญที่สุดที่น่าเป็นห่วงคืออะไรคือเงินเฟ้อ inflation นะครับ สบายใจกันได้เลยครับ อันนี้ผมพูดความจริงไม่ได้โกหกนะ สินค้ายังราคาจะแพงขึ้นครับ ก็ฝากท่านรัฐมนตรีการคลังเรานะครับทีมเศรษฐกิจ แจกอย่างเดียวก็ไม่ work นะครับแจกอย่างเดียวไม่ได้หมายความว่าจะทำให้ชีวิตคนไทยดีขึ้นนะ แต่ก็ต้องหาวิธีนะครับที่จะระมัดระวังการใช้เงิน นะอะไรที่ยังไม่ต้องซื้อ เครื่องบินรถถัง เรือดำน้ำ นะครับ แล้วก็อะไรที่จะให้กับข้าราชการหรือคนที่ต้องเป็นคนใช้ของประชาชนเนี่ยกลับมาให้กับประชาชนมั่งดีกว่า นะครับ การเพิ่มภาษีไม่ใช่เวลานี้นะครับจะเป็นในตลาดหลักทรัพย์ทาง VAT หรือทางเงินเดือน สำคัญคือให้เศรษฐกิจเดินเงิน ต้องหมุนเวียนนะครับ เงินต้องหมุนเวียน ฝากความคิดถึงนะครับเห็นรูปภาพนะครับที่ คุณทักษิณนะครับ มีลูกไปเยี่ยมที่ดูไบไปเที่ยวกันสวิตเซอร์แลนด์นะครับขอให้ คุณทักษิณมีความสุขเยอะๆนะ ก็ขอให้ท่านนะครับช่วยกรุณานะเวลาทำไอ้คลับเฮาส์เนี่ย หาวิธีแก้ปัญหาสร้างสรรค์นะครับให้กับประชาชน นี่คือสิ่งที่ผมอยากฝากทุกคนนะครับปี 2022 ควรจะเป็นปีสร้างสรรค์ ผมเองก็จะพยายามนะครับหยุดติหยุดด่าหยุดว่าหยุดสับหยุดโคก หยุดกระแนะกระแหน่ให้มากขึ้นผมจะพยายามทำวิดีโอที่มันบวกขึ้น นะครับเป็นบวกให้กับชีวิตให้บทเรียนจากชีวิตของผมที่ผม ได้ผ่านมา56ปี ให้กับประชาชน จำไว้เลยนะครับผมมาเมืองไทย23ปีที่แล้วมีเงินอยู่ 50,000 บาทเอง นะครับตอนนี้ผม สบายแล้วนะครับ มีลูกที่ดีมีภรรยาที่แสนประเสริฐ นะครับ ก็อยากมาแชร์ว่า ถ้าคนอย่างผมเนี่ยอ้วนก็อ้วนดำก็ดำหล่อก็ไม่หล่อความศึกษาก็ไม่สูง นะครับมาเมืองไทยเพียง 50,000 บาทเองประสบความสำเร็จได้ยังไงผมก็จะพยายามแชร์ครับ ทุกท่านนะครับปีนี้จะเป็นปีที่ผมสอนครับ ผมตัดสินใจแล้วกับเพื่อนผมเป็นคนนะครับเราจะตั้งคอร์สขึ้นมานะครับเพื่อสอนชวนพวกเพื่อนๆผม ที่ประสบความสำเร็จในสังคมมาให้กลับกับสังคม ในการให้ความรู้กับทุกท่านนะครับ คอยทุกท่าน ตั้งสติตั้งจิตใจตั้ง mindset ว่าปีนี้จะเป็นปีที่ดีที่สุดสำหรับท่าน เป็นไปได้ยังไงครับคุณทอม งานก็ตก นะกินก็จะไม่มีกินแล้วรัฐบาลก็ทำให้เราปวดหัวโควิดก็ยังระบาด ก็ ปีที่แล้วก็เป็นอย่างนี้ครับ แล้วเป็นยังไงครับ ท่านก็รอดออกมา ถ้าท่านได้ดูผมในวิดีโอนี้แปลว่าท่านรอดออกมา งั้นอย่าทำร้ายตัวเองเลยครับ ในการเครียดในการตึง ในการที่ต่อว่าตัวเอง ผมจะพูดสิ่งที่ผมเชื่อนะครับ แล้วก็ให้ท่านเป็นมงคลจากปีใหม่นะครับ ท่านดีสุด ท่านเก่งสุด ท่านดีสุด ท่านเก่งสุด พูดให้ตัวเองนะครับ10 ทีวันนี้นะครับ คุณเก่งสุด คุณดีสุด ผมดีสุด ผมเก่งสุด ปัญหามามาเลย เพราะฉันรู้วิธีแก้ปัญหาแล้ว นะครับ อย่าไปกลัวปัญหาครับ ให้มันมาเลย เพราะถ้าท่านแก้ปัญหาจากปี 2021 ปี 2020 ได้เนี่ย ท่านจะแก้ทุกปัญหาในปี 2022 ได้ครับ เรื่องอื่นๆที่ในสังคมนะครับก็ ไม่มีอะไรนะ ก็มีอะไรก็จะอัปเดตกันตลอดนะครับ แล้วก็คุยกันต่อนะ ขอให้ทุกคนยัง ให้เกียรติในการที่เข้ามาดูของผมนะครับ ผมดีใจนะ เวลา มาเจอพวกที่เป็นเพื่อนผมใน Facebook แล้วก็มาทักทายเวลาผมเดินไปไหนมาไหนนะ เข้ามาได้เลยนะครับ appreciate มากๆ เป็นคนที่ผมภูมิใจและปลื้มใจมาก บวกครับ คิดบวก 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 พลังของความบวก มันจะสูงกว่าพลังของความลบตลอด พลังของความบวก มันจะสูงกว่าพลังของความลบตลอด นะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ มีความสุขเยอะๆ มีความสุขเยอะๆ ความสุขไม่ต้องเป็นวัตถุนะครับ นอก ไม่ต้องเป็น มาจากคนอื่น นะครับ ความสุขที่แท้จริงมาจากใจเราเอง มาจากใจเราเอง ขอให้ใจท่านมีความสุขครับ ขอให้ใจท่านมีความเมตตา ขอให้ใจท่านมีความอภัย นะครับ แล้วท่านจะเป็นคนที่มีความสุขปี 2022 ครับ Goodbye นะครับ ไม่ใช่ Goodbye สิ See you later นะครับ Happy New Year Happy New You นะครับ Happy Life.